สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเจ้าของนี่ล่ะ เพราะว่าทุกคนน่ะ หลายคนน่ะ มีมาถามว่า เป็นหยังแฟนน่ะ สามีข้อยนี่เป็นหยังจั่งอยู่กับพ่อกับแม่ เอ้า ปกติฝรั่งอายุปานนี้แล้วเป็นหยังคือมาอยู่กับพ่อกับแม่ ปกติฝรั่งเพิ่นจะออกบ้านประมาณว่า 18 19 ก็จะออกบ้านไปอยู่เองเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งอยู่กับพ่อกับแม่ แฟนนี่เนาะ ถ้าว่าย้องผัวก็ย้องจ้า เพิ่นนี่เป็นแบบผู้ชายที่แบบว่าดีคนหนึ่งเลย อันนี้บ่ต้องเว้าเรื่องที่ว่าเฮ็ดกับเมีย เฮ็ดกับข้อย เฮ็ดจั่งใดเนาะ เอาเว้าเรื่องกับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เพิ่นนี่จ้ะ พ่อกับแม่แฟน เพิ่นเลี้ยงลูกมาแบบเพิ่นวางกรอบระเบียบให้ลูกเป๊ะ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  แล้วก็แฟนเพิ่นก็เฮ็ดนำจ้ะ พ่อกับแม่เพิ่นเนี่ย แต่น้อยๆ นี่จ้ะ ว่าสิให้ลูกมานี่ เพิ่นมีลูกสองคนเนาะ มีพี่สาวเพิ่นคนหนึ่งจ้ะ พี่สาวจะห่างจากเพิ่น 7 ปี เพิ่นจะวางให้ลูกเพิ่นว่า ต้องไปเข้าโรงเรียนนี่ ประถมนี่ แฟนบ่ได้เรียนอยู่แถวบ้านเด้ ผัวข้อยนี่บ่ได้เรียนอยู่แถวบ้านเด้จ้ะ เพิ่นไปเรียนอยู่ในเมืองแหมจ้ะ เพราะว่าอันนี้ก็จะห่างจากในเมือง 15 กิโล เพิ่นก็ไปเรียนอยู่ในเมือง เพิ่นกำหนดว่า เนี่ย ลูกต้องเข้าโรงเรียนนี่ โรงเรียนนี่ ลูกเพิ่นก็เฮ็ดได้แหมจ้ะ พอมัธยม เพิ่นก็กำหนดว่าให้ลูกเพิ่นเรียนนี่ พอมหาลัยนี่จ้ะ เพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นเข้ามหาลัยดังๆ จากคณะอิหยังก็ได้ที่ลูกเพิ่นมัก แล้วก็ให้ไปเข้า เป็นที่ว่าให้มหาลัยดัง แล้วลูกเพิ่นก็ซึ่งก็เฮ็ดได้ตามสเต็ปเด้จ้ะ บาดทีนี้ตามที่มาอยู่กับเพิ่นเนาะ มาอยู่กับเพิ่นนี่จ้ะ พอมาอยู่มาเห็นนี่จ้ะ คือย่านี่ก็ป่วยเด้ ย่านี่ก็ป่วย เพิ่นก็ ตอนนี้ย่าคือ 80 85 จะ 86 ปีจ้ะ ปู่ เอ้ย ย่า 86 ปี ปู่ 85 จ้ะ เพิ่นปฏิบัตินำแม่เพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดดีดี ซึ่งแบบตั้งแต่เฮาเป็น แต่ผู้หญิงนี่ก็เฮ็ดนำยากแหม ขนาดว่าเป็นคนไทยจ้ะ แล้วผู้ชายนี่บ่ต้องเว้าถึงเลย อันนี้แฟนเพิ่นนี่พาแม่จั่งซี้จ้ะ แม่ขี้แม่เยี่ยวนี่ ลาวเฮ็ดให้แม่ลาวได้เบิดเลย บ่มีรังเกียจ เช็ดดากเช็ดก้นให้แม่ลาวเฮ็ดได้ ปกติอยู่นี่เนาะ ยามมื้อเช้าอะจ้ะ ตอนยามมื้อเช้านี่จะมีพยาบาลเด้ พยาบาลเพิ่นสิมาเฮ็ดให้แม่แหมจ้ะ เพิ่นสิมาเฮ็ดเช็ดโต เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้แม่ย่าเฮ็ด มันสิเป็นหน้าที่ของเพิ่น ยกเว้นวันอาทิตย์จ้ะ เพิ่นสิบ่มา ยกเว้นวันอาทิตย์มื้อเดียว ถ้าไปอาทิตย์หนึ่งนี่คือเพิ่นสิมา 6 มื้อจ้ะ เพิ่นสิมาเฮ็ดตอนเช้านี่ประมาณ 2 โมงกว่าเพิ่นก็จะมา เพิ่นก็จะมาเฮ็ดให้จั่งซี้ตลอด แล้วก็ของผัวข้อยนี่เนาะ เพิ่น แล้ววันอาทิตย์ ตอนนี้อะคือเพิ่น วันอาทิตย์นี่จ้ะ ย่าก็สิอาบน้ำ บัดซึ่งอ่างอาบน้ำอยู่บ้านนี่จ้ะ ห้องน้ำนี่อยู่บ้านมันจะมีสองห้องน้ำเนาะ มันจะเป็นบ้านสมัยเก่าจ้ะ แล้วก็ยามวันอาทิตย์นี่ย่าสิอาบน้ำ สิมาลงอ่างแหมจ้ะ แฟนก็สิประคองขึ้นมากับปู่ กับพ่อปู่จะประคองแม่ขึ้นมา มาอาบน้ำข้างบน ก็ต้องคอยพยุง เพราะด้วยฝรั่งที่ว่าย่าเป็นคนตัวใหญ่เด้ จั่งอยู่ในนี่จะบ่เห็น อยู่ในช่องยูทูบเฮาจะบ่เห็นย่าข้อย แต่ว่าอีกช่องหนึ่งก็จะเห็นย่าข้อย ข้อยจะมักถ่ายรูปกับย่าลงจ้ะ ก็คือย่าเพิ่นก็จะโตใหญ่จ้ะ เพิ่นก็จะเอาแม่เพิ่นขึ้นมากับพ่อเพิ่น เอาขึ้นมาชั้น 2 เพื่อว่ามาลงอ่างอาบน้ำแหมจ้ะ มาลงอ่างอาบน้ำ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้แม่ แล้วก็จั่งเอาแม่ลงไป อยู่กลางเว็นนี่นะจ้ะ เพิ่นก็จะดูแลแม่ กับเพิ่นจะบ่ให้ข้อยเฮ็ดเด้ เพราะว่าข้อยตัวน้อยกว่าย่าหลายแหมจ้ะ เพิ่นย้านแบบว่าพาย่าล้มย่านี่ เพิ่นจะบ่ให้เฮ็ดเลย เพิ่นจะเฮ็ดเอง ถ้าแฟนไปเฮ็ดงานปู่เพิ่นก็จะเฮ็ด เพราะว่าแฟนเนี่ยเพิ่นจะเข้าบริษัท อาทิตย์หนึ่งเพิ่นจะเข้าสองมื้อจ้ะ แต่บางเทื่อนี่ก็จะเข้ามื้อเดียว ก็แล้วแต่งานเพิ่นเนาะจ้ะ ทีนี้ปู่ก็จะเป็นคนเฮ็ดให้ ถ้าแฟนอยู่จั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็จะบ่ให้พ่อเพิ่นเฮ็ด พาแม่เข้าห้องน้ำ เปลี่ยนแพมเพิร์ส ลางเทื่อผู้เฒ่าเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิ แพมเพิร์สเพิ่นก็สิเปลี่ยนให้ เช็ดนั่นนี่ให้แม่ เพิ่นสิเฮ็ดหมด เช็ดดากเช็ดหยังจ้ะ ลางเทื่อเพิ่นก็มีอึมีเอะนำซี้แหมจ้ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้แม่เพิ่น ส่งแม่เข้านอน สิประคองแม่เข้าห้องน้ำ เอาแม่กับแม่เข้านอนนี่จ้ะ เพิ่นก็สิแบบ give kiss แหมจ้ะ แบบว่าเพิ่นก็สิจุ๊บแม่เพิ่นตลอดเด้ ซึ่งก็หายากยากกับแม่กับพ่อเพิ่นนี่ สินอนเพิ่นสิจุ๊บนอนเด้จ้ะ ปู่กับย่านี่สินอนข้างล่างเด้ เพิ่นสิบ่ได้นอนข้างเทิงเด้จ้ะ เพิ่นสิบ่ได้นอนเทิงบ้าน เพิ่นสินอนข้างล่าง เพราะว่าความสะดวกของย่าแหม เพิ่นย่างยากนะแหมจ้ะ เพิ่นย่างยาก เพิ่นไปยาก แล้วการ คือจั่งข้อยจั่งซี้ ตอนยามมื้อแลงจั่งซี้ พอสินอนจั่งซี้จ้ะ ก็สิลงไปหาย่า ลงไปหาย่าหาปู่ ก็สิไปเฮ็ดที่นอนให้เพิ่นน่ะจ้ะ แล้วก็ไปบอกย่าจั่งซี้แหมจ้ะ ไปกูดไนท์ย่า ก็สิบอก ยามสินอนก็สิบอกเพิ่นว่า Tijd om te slapen จั่งซี้แหมจ้ะ ก็สิบอกว่า บอกย่าว่าถึงเวลานอนแล้วเด้อ แล้วก็สิบอกย่าแบบใส่รองเท้า ใส่รองเท้าเพิ่น ย่านี่เพิ่นเว้าดัตช์ เว้าฝรั่งเศสได้ แต่ว่ายามเพิ่นเว้าเพิ่นสิมักเว้าแต่ภาษาฝรั่งเศสแหมจ้ะ แต่ว่าเพิ่น ซึ่งข้อยเว้าภาษาฝรั่งเศสบ่ได้เด้ ข้อยสิเว้าได้แต่ดัตช์ ข้อยก็สิเว้าดัตช์กับย่า แต่ว่าย่าก็สิรู้เรื่อง แต่ว่ายามเพิ่นตอบกลับมาจ้ะ น้อยคักที่เพิ่นจะตอบมาเป็นภาษาดัตช์ เพิ่นจะตอบเป็นภาษาฝรั่งเศสแหม เพราะว่าย่านี่เพิ่นจะอยู่โซนที่เว้าฝรั่งเศสแหมจ้ะ จอนเพิ่นได้แต่งงาน บัดทีนี้ พอ เดี๋ยวแป๊บ How much? Wow. Give air all.
Yeah, it's for you.
Okay, thank you. ข้อยเปิดไฟถ่ายคลิปแล้วปิดไฟ แล้วบ่รู้ว่าข้อยถ่ายคลิป แต่ที่เนี่ย แป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อน เพิ่นเอาหมากองุ่นมาให้จ้ะ หมากองุ่นอยู่สวนนั่นแหละ พอกินแล้ว บัดทีนี้ <laughs> ลาวบ่ฮู้ว่าถ่ายคลิป ลาวว่าแม่นเบิ่งคลิปเบิ่งหยังจ้ะ บัดทีเนี้ย เพิ่นก็ โอ้ย จะเว้าฮอดไสแล้วก็ บัดทีนี้ เจ้าของก็สิใส่รองเท้าใส่หยังให้ย่าจ้ะ แฟนก็จะเอาแม่ไปเข้าห้องน้ำ ไปเปลี่ยนชุดนอน ลาวจะเฮ็ดเองเด้ ลาวจะเปลี่ยนชุดนอนให้แม่ลาว เปลี่ยนแพมเพิร์สให้แม่ลาว แล้วก็แม่ก็นอนจ้ะ มาจุบ บัดนี้เคยถามลาวอยู่ว่า ปกติฝรั่งนี่ ยามใหญ่อิหยังจั่งซี้ ลาวบ่อยู่กับแม่ ลาวเลยบอกว่าแม่ลาวนี่บ่มีไผ พ่อกับแม่ลาวบ่มีไผ พ่อกับแม่ลาวเฒ่าแล้ว ลาวบอกว่าพ่อกับแม่ลาวเลี้ยงลาวมาเนาะจ้ะ เลี้ยงลาวมา เลี้ยงเอื้อย เลี้ยงลาวมา ลาวก็เว้าให้ฟังว่าตอนสมัยตั้งแต่กี้อะ พ่อลาวเป็นช่างไฟเนาะจ้ะ เฮ็ดงานแบบไฟฟ้าแหม แม่ลาวบ่ได้เฮ็ดงาน แม่ลาวบ่ได้เฮ็ดงานเด้ บัดนี้มีลูกสองคนบ่จ้ะ แฟนข้อยนี่จบปริญญาโทเด้ เอื้อยลาวจบปริญญาตรี ลาวว่าแม่ลาวก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกจั่งคนเดียว บัดนี้ตอนพ่อลาวเฮ็ดงานจ้ะ พ่อลาวก็มาซื้อบ้านหลังนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ซื้อที่อีก ที่เจ้าเห็นในคลิปแล้ว ผู้ใดเบิ่งคลิปสั้นข้อยจะเห็นว่าปู่เพิ่นมีสวนมีหยังหลายจ้ะ มีสวนกว้าง ตอนเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็จะมาปลูกนั่นปลูกนี่ บัดนี้พี่สาวของย่านี่จ้ะ โอ้ย น้องสาวย่านี่เพิ่นก็จะได้ผัวมีฟาร์มมีหยังอะจ้ะ ก็หลาย ปู่นี่แบบเสาร์อาทิตย์แทนที่ปู่สิหยุด ปู่ก็ไปเอาผลไม้แหมจ้ะ เอาผลไม้ไปหาถามหม่องหั้นหม่องนี้ว่าหม่องใดแบบเพิ่นซื้อจั่งซี้แหมจ้ะ เอาไปส่ง เอาไปส่งตามร้านตามหยังจั่งซี้แหมจ้ะ ปู่ก็สิหาเฮ็ด เพราะว่าปู่เฮ็ดงานคนเดียว ปู่ต้องหาเงินส่งลูกเรียน ลาวเลยว่า พ่อฉันนี่ลำบากคัก ว่าซั่น พ่อฉันนี่ลำบากคัก แล้วก็พ่อกับแม่เพิ่นนี่ คือพ่อเพิ่นนี่บ่ให้เมียเฮ็ดงาน แล้วก็ระหว่างที่ลูกเรียนแหมจ้ะ ลูกสองคนเรียนน่ะ ปู่ก็บ่เคยว่าให้ลูกเฮ็ดงานเด้ คือแบบให้เรียนอย่างเดียว ให้ตั้งใจเรียนเท่านั้น ให้บ่ต้องมาคิดเรื่องอิหยัง ให้เธอสองคนน่ะเรียนอย่างเดียวจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วบัดทีนี้ลาวเลยว่าพ่อลาวนี่แบบว่าพ่อลาวเดี๋ยวหาเงินผู้เดียวน่ะมันลำบากหลาย ลาวบอกว่าในเมื่อฉันจบแล้ว แฟนข้อยเนาะจ้ะ เพิ่นเงินเดือน 7 หลักเด้ อันนี้บ่ได้ว่านะจ้ะ บ่ได้อ้าง บ่ได้หยัง ก็คันมนุษย์เงินเดือนก็ ถ้ามนุษย์เงินเดือนก็ถือว่าหลาย แต่ถ้าผู้ใดมีผัวนักธุรกิจ เงินส่ำนี้ก็บ่ได้เคิ่งส่ำหยังเขาหรอกจ้ะ แต่ว่าเว้าถึงว่า บาดนี้ เพิ่นก็เลยว่าถึงเวลาที่เพิ่นต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เพิ่นจ้ะ เพิ่นเลยบ่ให้พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นก็นั่น แต่ว่าปู่นี่เป็นคนขยัน ปู่ก็สิปลูกนั่นปลูกนี่ คือตามในคลิปสั้นน่ะจ้ะ จะมีหลายในคลิปสั้น คลิปยาวบางคลิปอะจ้ะ เพิ่นก็เลยว่า ในเมื่อแบบว่าพ่อเพิ่นเนี่ยเลี้ยงเพิ่นใหญ่จนปานนี้ จนว่าเพิ่นนี่แล้ว เพิ่นก็สิเอาพ่อไปไว้หม่องที่พักคนชราให้หยัง เพิ่นก็ดูแลพ่อเพิ่นไปจ้ะ เพิ่นก็ดูแล พี่สาวเพิ่นก็ดีดีจ้ะ พี่สาวเพิ่นนี่ก็จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาให้พ่อกิน มาให้พ่อให้แม่กิน เพิ่นก็สิซักผ้าให้พ่อแม่เด้ แต่ว่างานบ้านจ้ะ อยู่นี่เพิ่นสิจ้างคนมาทำความสะอาดแหมจ้ะ บริษัทมันจะเข้ามาเฮ็ด แต่ว่าเสื้อผ้านี่ พี่สาวนี่เพิ่นจะซักให้ คือจั่งตัวผัวข้อยจั่งซี้ พี่สาวเพิ่นก็จะเฮ็ดให้เบิดเด้จ้ะ เฮ็ดให้เบิด เพิ่นสิดูแลกัน เพิ่นฮักกันดีดีแหมจ้ะ เพิ่นจะดูแล แต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านคนละหลังเด้ เพิ่นอยู่บ้านคนละหลัง พี่สาวจะอยู่อีกหลังหนึ่ง เพิ่นก็บ่แต่งงานจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดให้น้อง ดูแลน้อง เบิ่งนั่นพ่อแม่จั่งซี้แหมจ้ะ แล้วข้อยก็เห็นนะตามอยู่นี่เด้อ ปกติว่าฝรั่งเพิ่นสิบ่ยุ่งเรื่องเงินกันแม่นบ่ แต่ว่าแฟนข้อยจ้ะ ผู้สามีข้อยแล้วก็พี่สาวนี่เอาเงินให้พ่อให้แม่แหมจ้ะ เอาเงินให้พ่อให้แม่ ขนาดว่าพ่อเพิ่นมีเงินเดือนเด้ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นจะมีเงินเดือนบ่จ้ะ ถ้าเฮ็ดงาน ยามเกษียณมาเพิ่นก็จะมีเงินจากภาษีเพิ่นได้มาคืนจ้ะ แต่ว่าเพิ่นน่ะสองคนเอาเงินให้พ่อแม่ ซึ่งข้อยว่ามันเป็นความน่ารักแหมจ้ะ เป็นความน่ารักแบบคือจั่งคนไทยเฮาจ้ะ สอนว่าให้ดูแลให้กตัญญูพ่อแม่จ้ะ มันเป็นความน่ารักเนี่ยล่ะ ข้อยเลยว่าฝรั่งบ้านอื่นข้อยบ่รู้ เพิ่นอาจจะออกแยกบ้านไป แต่ว่าแฟนข้อยเพิ่นสะดวกแบบนี้จ้ะ เพิ่นมีความสุขจะได้ดูแลพ่อแม่ แล้วซึ่งข้อยมาเห็นจั่งซี้ตลอด ข้อยก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย ข้อยฝากชีวิตไว้นำผู้ชายคนนี้ ข้อยคิดบ่ผิดจ้ะ ถ้ามื้อหนึ่งข้อยเจ็บป่วยไปนั่นมา ข้อยก็คิดว่าลาวก็จะดูแลข้อยได้เนาะจ้ะ ซึ่งแบบย่ากับปู่ก็ดี ข้อยนี่วาสนาดีดี ปู่ย่าฮักฮัก พี่สาวแฟนก็ฮักจ้ะ ก็หลายๆ คนก็มักมาถามข้อยว่าเป็นหยังคือบ่ออกมา คือไปอยู่กับปู่กับย่าจั่งซี้แหมจ้ะ คือบ่ออกบ้านมาเองเนี่ยจ้ะ เพราะว่าแฟนข้อยน่ะเพิ่นมีความกตัญญูจ้ะ เพิ่นฮักพ่อฮักแม่ เพิ่นอยากดูแลพ่อแม่ คันแยกบ้านไปมาตัดหญ้านี่ ผัวข้อยก็ตัดให้ ไปตัดให้บ้านพี่สาว ตัดเฮือนเจ้าของแล้วไปตัดเฮือนพี่สาว มีนั่นมีนี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่น เฮ็ดซอยพ่อเพิ่น ยามเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็ไปเก็บบักถั่ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยแหมจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดหมด เพราะว่าปู่มักเฮ็ดสวนเนาะจ้ะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดซอยพ่อเพิ่น ซึ่งข้อยว่ามันเป็นความกตัญญู เฮ็ดให้แฟนข้อยน่ะมีความเจริญรุ่งเรืองจ้ะ เอา อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะ อันนี้ก็คลิปแบบเป็นเรื่องส่วนตัวข้อยแหละ ก็จะมาเว้าให้กันฟังจ้า ขอบคุณนะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า ซับสไครบ์